สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูออฟอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเสียงที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมรอบตัวเราจะมีเสียงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ และการกระทำของสัตว์ ซึ่งเสียงจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ สื่อสารระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า เสียงสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทได้เลยนะคะ เช่น เสียงประเภทที่1จะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น เสียงลมพัด เสียงน้ำตก เสียงคลื่นทะเล เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าผ่า เสียงฝนตก เป็นต้นนะคะ ต่อมาเสียงประเภทที่2เสียงประเภทที่2เป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ค่ะ เช่น เสียงปรบมือ และเสียงคนเล่นดนตรี เป็นต้นไปนะคะ วันนี้คุณครูออฟมี คลิปวิดีโอเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆดูแล้ว คุณครูออฟก็จะให้เด็กๆตอบคำถามท้ายคลิปด้วยนะคะ ดังนั้นเราไปชมคลิปเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยค่ะเด็กๆ
เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งเสียงจากธรรมชาติ และเสียงจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ นักเรียนจะต้องสามารถสื่อสาร และนำความรู้เรื่องแหล่งกำเนิดเสียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แหล่งกำเนิดเสียง รอบตัวเรามีเสียงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งเสียงจากธรรมชาติ และเสียงจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ เสียงเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างสิ่งมีชีวิตค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ในแต่ละวันของนักเรียน นักเรียนจะได้ยินเสียงเยอะแยะต่างๆ มากมายรอบๆตัวนักเรียนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากสัตว์ เสียงจากธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งเสียงที่เกิดจากตัวของนักเรียนเองค่ะ ไปดูนะคะ ตัวอย่างเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ในรูปก็จะมีเสียงลม เสียงคลื่นทะเล เสียงน้ำตก นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะเป็นเสียงฝนตก เสียงฟ้าร้องเป็นต้นนะคะ ส่วนสุนัขเห่า เสียงคนร้องไห้ อันนี้ก็ล้วนแต่เกิดจากฝีมือของมนุษย์และสัตว์ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมวิดีโอเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่แสนจะใกล้ตัว ซึ่งรับรองว่าน้องๆจะต้องเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือเรื่องของเสียงนั่นเอง ว่าแต่น้องๆเคยสังเกตกันหรือเปล่าเอ่ยว่าเสียงรอบตัวเรานั้นมีอะไรบ้าง เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องเสียงกันดีกว่าครับ กิจกรรมแรกเกี่ยวกับเรื่องเสียงในคาบเรียนนี้ชื่อว่าเสียงปริศนา ซึ่งในกิจกรรมนี้มีเสียงปริศนามาให้น้องๆทายกันอยู่5เสียงปริศนา โดยให้น้องๆทายกันว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่มีแหล่งกำเนิดตรงกับภาพใด ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว คลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาที่1 จากนั้นคลิกเลือกภาพของแหล่งกำเนิดเสียงนั้นให้ตรงกับเสียงปริศนาได้เลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ ต่อไปให้น้องๆคลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาที่2และคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ เก่งมากครับ มาดูกันสิว่าเสียงปริศนาที่3เป็นเสียงอะไร ให้น้องๆคลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ
มาถึงเสียงปริศนาที่4จะเป็นเสียงอะไรกันนะ คลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ ใช่แล้วครับ ในที่สุดก็มาถึงเสียงปริศนาสุดท้าย ลองตั้งใจฟังกันสักหน่อยสิครับว่าเสียงนี้เป็นเสียงอะไร
ตอบถูก
จากที่น้องๆได้ฟังเสียงปริศนาทั้ง5เสียงนั้น เราสามารถสรุปแหล่งกำเนิดเสียงได้ออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือ 1. เสียงที่มีแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ เช่น เสียงที่มาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาเสียงที่1 เสียงฟ้าร้อง เสียงที่มาจากเสียงร้องของสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาเสียงที่ 3 เสียงไก่ขัน และ 2 เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงจากการทำงานของเครื่องจักร เช่น เสียงปริศนาที่ 2 เสียงสว่านเจาะ เสียงที่มาจากการทำงานของเครื่องยนต์ ยานพาหนะ เช่น เสียงปริศนาที่ 5 เสียงมอเตอร์ไซค์หรือเสียงจากเครื่องดนตรี ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาที่ 4 เสียงกลอง เอ ว่าแต่น้องๆ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า เสียงที่เราได้ยินไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นนี้เกิดขึ้นได้
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิดีโอแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งเราจะแบ่งแหล่งกำเนิดเสียงออกเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากมนุษย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอเกี่ยวกับเสียงต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเสียงที่นักเรียนเคยได้ยิน หรือยังไม่เคยได้ยิน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การกำเนิดเสียง เสียงจากธรรมชาติ vs เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงจากธรรมชาติ เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงลิง เสียงฝนตก เสียงฟ้าผ่า เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงรถไฟ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเคาะประตู
โหยหาความรักความเมตตา
It's the one and only D-O Double G.
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนคงจะทราบแล้วนะคะว่าเสียงจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง และเสียงที่เกิดจากมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงค่ะอันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ระบาดนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็จะเรียนออนไลน์ที่บ้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียน สำรวจนะคะ สำรวจเสียงต่างๆที่อยู่รอบๆตัวนักเรียน หรือที่อยู่รอบๆบ้านนักเรียนนะคะ ว่ามีเสียงอะไรบ้างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมีอะไรบ้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างละ2เสียงนะคะ อย่างเช่นเสียงจากธรรมชาติก็ยกตัวอย่างมา2เสียง และก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงแล้วนะคะทำให้เด็กๆทราบว่าเสียงแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และ 2. เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูออฟมีแบบฝึกให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ โดยให้เด็กๆทำแบบฝึกในใบงานนะคะ แบบฝึกก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ2ชนิดค่ะ 2. ให้เด็กๆยกตัวอย่างเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น2ชนิดค่ะ โดยให้เด็กๆวาดรูปและเขียนว่าเสียงที่ตัวเองทำนั้นเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ วันนี้คุณครูออฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ